สวัสดีค่ะ พบกับน้ำค่ะ
และกรครับในรายการเรื่องเล่ารอบโลก พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกครับ
วันนี้เราไม่ได้พาไปไหนไกลเลยค่ะกรณ์แต่เป็นเรื่องราวใหญ่โตที่เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา อย่างกัมพูชานี่เอง
ใช่ครับ เป็นข่าวใหญ่ในวงการการบินเลยทีเดียว เพราะล่าสุดทาง Boeing และสายการบิน Air Cambodia ได้ประกาศดีลประวัติศาสตร์ร่วมกันครับน้ำ
ดีลนี้ใหญ่ขนาดไหนคะพี่กรณ์
ใหญ่ที่สุดเท่าที่บริษัทกัมพูชาเคยสั่งซื้อมาเลยครับ พวกเขาสั่งซื้อเครื่องบินรุ่น Boeing เจ็ดสามเจ็ด-แปด จำนวนสูงสุดถึง ยี่สิบ ลำเลยทีเดียว
โอ้โห ยี่สิบ ลำนี่ถือว่าเยอะมากนะคะสำหรับสายการบินในภูมิภาคนี้ รายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยในงานสิงคโปร์แอร์โชว์เมื่อวันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาครับ โดยทาง Boeing ระบุว่า Air Cambodia ได้ทำการสั่งซื้อแบบยืนยันแล้ว หรือ Firm Order จำนวน สิบ ลำ และยังมีตัวเลือกสั่งซื้อเพิ่มหรือ Options อีก สิบ ลำ ซึ่งส่วนนี้จะตัดสินใจภายในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบหก ครับ
ที่น่าสนใจคือ น้ำทราบมาว่า นี่ถือเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ ที่ Air Cambodia ตัดสินใจซื้อเครื่องบินจากค่าย Boeing
ถูกต้องครับ นี่คือ First Acquisition หรือการซื้อครั้งแรกจาก Boeing เลย ปกติแล้วถ้าเราดูฝูงบินปัจจุบันของ Air Cambodia พวกเขาใช้เครื่องบินของค่ายอื่นอยู่
ใช่ค่ะ ปัจจุบัน Air Cambodia ให้บริการด้วยเครื่องบินแบบทางเดินเดียว หรือ Single Aisle ของค่าย Airbus จำนวน สาม ลำ และเครื่องบินใบพัดอย่าง เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง อีก สี่ ลำ ซึ่งรวมถึงรุ่น เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง หกร้อย ด้วย
ซึ่งเส้นทางบินของเขาก็ครอบคลุมทั้งในประเทศและต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม อินเดีย จีน ญี่ปุ่น ฮ่องกง และแน่นอนว่ามีบินมาที่ไทยบ้านเราด้วยครับ
แต่เอ๊ะกนคะ มีจุดสังเกตเล็กๆ อยู่นิดนึง คือในข้อมูลระบุว่าคำสั่งซื้อล็อตนี้ยังไม่ปรากฏในรายการสั่งซื้อและการจัดส่งก่อนหน้าของ Boeing นะคะ สงสัยจะเป็นดีลสดๆ ร้อนๆ ที่เพิ่งตกลงกันได้
น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ แต่การขยับตัวครั้งนี้ของ Air Cambodia สอดคล้องกับข้อมูลที่น่าสนใจจากทาง Boeing มาก ๆ ครับน้ำ
ข้อมูลอะไรคะ
ทาง Boeing เขาคาดการณ์ไว้ครับน้ำว่าในอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ย จะมีความต้องการเครื่องบินใหม่เกือบ สี่พัน ลำเลยทีเดียวครับ
ห้าพัน ลำ เยอะมหาศาลมาก
และที่สำคัญมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนนั้น จะเป็นเครื่องบินแบบทางเดินเดียว เหมือนเจ้า เจ็ดสามเจ็ด-แปด ที่ Air Cambodia สั่งซื้อนี่แหละครับ เพื่อรองรับการเติบโตของการท่องเที่ยว และการเดินทางระยะใกล้ถึงระยะกลางในภูมิภาค
แสดงว่า Air Cambodia เขาก็มองการไกล เตรียมขยายฝูงบินเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะหลั่งไหลเข้ามาในอนาคตแน่นอนเลยค่ะ การมีเครื่องบินใหม่ถึง ยี่สิบ ลำเข้ามาร่วมทัพ คงจะทำให้เส้นทางการบินคึกคักน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ ถือเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมการบินกัมพูชา และสะท้อนให้เห็นว่าตลาดการบินในอาเซียนกำลังจะกลับมาบูมสุดๆ อีกครั้งครับ
ใครที่วางแผนจะไปเที่ยวกัมพูชา หรือประเทศใกล้เคียงเร็วๆนี้ เราอาจจะได้นั่งเครื่องบินลำใหม่ๆ กันแล้วนะคะ
เอาล่ะครับ และนั่นคือเรื่องเล่ารอบโลกในวันนี้ เพื่อนๆ คิดเห็นยังไงกับการขยายตัวของสายการบินเพื่อนบ้านเรา คอมเมนต์มาคุยกันด้านด้านล่างนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวรอบโลกสนุกๆ แบบนี้ กับพวกเรา น้ำและกรนะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ